อะไรขอด้วยก็ได้
แล้วแต่หนูจะให้
เอา
โดนบังคับเหรอ
โอ้ย มือสั่น
กดรัวไปเลยอ่ะ
ถ่าย
กล้องมันไหนเนี่ย
ถ่ายตากล้องแทนได้ไหม
รูทางไหนกล้องทางไหน
รูสุดนี้ตรงนี้เหรอ อ๋ออุ๊ยไม่ใช่สกรู
รัวได้เลยลูก ปรากฏตายอยู่
มันนับตามวันอ่ะเดี๋ยวหายไปตามนั้น
แรง ได้ครบแล้วเนาะ
ไปนอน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 
ติดจ็อกกี้แล้ว แล้วเซ็นครบยัง
ครบแล้ว
นี่ไงเซ็นแล้วกลับวะเนี่ย วาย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 
เขาเคอร์ฟิวที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย
ที่นี่แหละ
ในรถเขานอนอยู่
แน่แต่พี่ลงรูปนี้นะ
โอ้ย มันพีเลย สวัสดีค่ะ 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 เจอกันพรุ่งนี้6:30นะคะ